ในการเลือกพื้นที่ครั้งที่ 2 นะคะ ได้เปิดระบบตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ซึ่งได้มี แพทย์ผู้ทำสัญญานะคะ เลือกพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และ จะขอ ปิดระบบนะคะ ในเวลา เก้าโมง เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็จะมีการจับลูกปิงปองนะคะ เพื่อเป็นค่าสุ่มกลางนะคะ ในครั้งที่ 2 นะคะ ซึ่งตาม
เป็นสายบวกนะครับพี่เมย์
หลักการนะคะ ก็คือจะ กรณีที่มีจำนวนโควต้านะคะ มากกว่าจำนวนผู้มีมีสิทธิ์เลือกพื้นที่นะคะ ก็จะดำเนินการจับ สุ่มค่ากลางนะคะ ได้โดยไม่ต้องรอระยะเวลาสิ้นสุดนะคะ ซึ่งก็ น้องๆได้เลือกพื้นที่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขอปิดระบบในวันในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ ดำเนินการ สุ่มค่ากลางนะคะ ในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ เลือกพื้นที่ในครั้งที่สองแล้วนะคะ เมื่อมี ผู้ทำ แพทย์ผู้ทำสัญญานะคะ ยังคงไม่ได้พื้นที่ที่ปฏิบัติงานนะคะ เราจะมีการดำเนินการสุ่มค่ากลางอีกครั้งนะคะ ในครั้งที่สาม ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ซึ่งจะดำจะมีเปิดระบบให้น้องๆนะคะ ได้เลือกพื้นที่อีกครั้งหนึ่งในครั้งที่สาม เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็จะมีการสุ่มค่ากลางในครั้งที่สาม ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่าปรับ
อ่า
อ่าหรือถ้าน้องมาน้องต้องเลือก
อ่า
พอน้องเลือกเสร็จแล้วอ่ะแต่ละคนที่ประกาศมันต้องมีค่าคะแนน
อ่า
ซึ่งในรอบรอบสามอะค่ะยังไม่มีค่าคะแนนไงอาจารย์ก็เลยต้องจัดไว้เป็นกองถึงจะมีคนเดินเข้ามา
ก็เข้าใจไงอันนี้มันมัน มันเขาเรียกไม่ make sense ไง ถ้าค่าคะแนนเพื่อที่จะเอาไปเปรียบเทียบกรณีที่มันเหมือนกับสองสามคนเนี่ยเราเข้าใจ
เข้าใจ
แต่พอบอก ก่อนเร็วถามแบบนี้หรือยัง
เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ปิดระบบการเลือกพื้นที่ครั้งที่หนึ่งค่ะ ครั้งที่สองค่ะ
อ่าครั้งที่สองปิดแล้ว
ค่ะ ระบบเลือกพื้นที่นะคะ ครั้งที่ สอง ได้ปิดระบบลงแล้วนะคะลำดับต่อไปเดี๋ยวจะ
เอาเร็วๆสาว
เป็นการจับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในครั้งที่ สอง เพื่อเป็นค่าคะแนนของแต่ละบุคคลนะคะ โดยจะเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันตามลำดับค่ะ
ๆค่อยคน คนอยู่แล้วเป็นเราเราก็คน ตุลาเหมือนกันด้วย
โอ้ยทำง่ายกว่านั้นนึงสิ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่สำแดงกล่องที่จะใช้จับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางค่ะ
เดี๋ยวเราจะประกาศ
อ่าแล้วลูกมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่อยู่ในกล่องอาจารย์ไม่ได้ดู
แล้วลูกแล้วลูกรู้ยังไงว่ามันมีกล้อง
เอาเดี๋ยวที่ใจเย็นๆของดีๆ
โดยเลขที่จะใช้ในการสุ่มค่ากลางนะคะ จะมีตัวเลขคือ หนึ่งถึงเก้า เท่านั้นค่ะ ต่อไปขอเชิญเจ้าหน้าที่นะคะสำแดงลูกปิงปอง โดยเริ่มจากหมายเลขหนึ่งค่ะ
ก็จะใส่เร็วๆหน่อยลูกมันจะดูไม่ทัน
เอาเร็วเร็วเร็ว
ค่ะ หมายเลขสองค่ะ
เร็วเร็วเลย
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
หมายเลขสามค่ะ
ข้างนอก ไม่เป็นไร
หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขหกค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขแปดค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ จะจับลูกปิงปองนะคะ เป็นเป็นค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยนะคะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ค้าลูกปิงปองค่ะ ขอเชิญนางศรีนวลนะคะ สิริคลิน นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานสรรหาบุคคลนะคะ จับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยค่ะ
อาจารย์เอาตัวเป็นกล้องเล็กนะ
อ่า
ประมาณนั้น
ค่ะ และค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยคือหมายเลขสามค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นการจับค่าสุ่มกลางในหลักสิบนะคะ ขอเชิญรองผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคลนางสาวชีวิวรรณสำเภาค่ะ จับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักสิบค่ะ
เก้าสิบสอง
และค่าสุ่มกลางในหลักสิบคือหมายเลขสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของน้องอาจารย์ค่ะเอาหลักหลักที่เก้า
ต่อไปจะเป็นค่าสุ่มกลางในหลักร้อยนะคะ
อ๋อ
ขอเชิญรองผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคลนางสาวสวลักษณ์ชิมจาดค่ะ จับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักร้อยค่ะ
อาจารย์อย่าไปมองกล่องนะอย่าไปมองตัวเลขนะ
และค่าสุ่มกลางในหลักร้อยนะคะ คือหมายเลขเก้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นการสุ่ม
อ่ะ
จับค่า สุ่มกลางในหลักพันนะคะ ขอเชิญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เขตสุขภาพที่สิบนายศักดาเอ่อสิบเอ็ดค่ะขอโทษค่ะ
สิบเอ็ดเธอจะย้ายเขตแล้ว
นายศักดา อันลภานะคะ จับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักพันค่ะ
มีไหม
และค่าสุ่มกลางในหลักพันนะคะ คือหมายเลขเก้าค่ะ ค่ะ สรุปค่าสุ่มกลางจำนวนสี่หลักที่จะนำมาใช้ในครั้งที่ 2 นะคะ คือ หลักค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยคือหมายเลขสามค่ะ ค่าสุ่มกลางในหลักสิบคือหมายเลขสอง ค่าสุ่มกลางในหลักร้อยคือหมายเลขเก้า และค่าสุ่มกลางในหลักพันคือหมายเลขเก้าค่ะ โดยน้องๆสามารถดูค่าสุ่มกลางได้ที่หน้าจอนะคะ และในขณะนี้ได้สุ่มได้ตัวเลขค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางแล้ว สามารถดูค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางได้จากแดชบอร์ดค่ะ และลำดับต่อไปจะเข้าสู่กระบวนการคำนวณ โดยจะนำค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางมาคำนวณกันเพื่อเป็นผลลัพธ์ และนำผลลัพธ์นั้นมาเข้าฟังก์ชันโมโนโล หนึ่งหมื่น และใช้ผลลัพธ์จากตัวเลขสี่หลักท้ายมาใช้ในการจัดสรรพื้นที่ปฏิบัติงานชดใช้ทุนค่ะ โดยในเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะคะ จะเป็นการประกาศรายชื่อผู้ ผู้ที่ได้รับการจัดสรรพื้นที่ทางเว็บไซต์กองบริหารทรัพยากรบุคคล และส่งอีเมลแจ้งผลเพื่อให้น้องๆทราบนะคะ และในการ
เอาผมถามนะ บอกว่า
จับ
รู้จักไอ้คนที่สอบบัตรประชาชน
ในการเลือกพื้นที่ในครั้งที่สามนะคะ
ได้ไงว่า
จะเริ่มในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะแล้วก็จะ
ตรวจสอบตัวเองก็จะรู้ไงว่าของเพื่อนที่มา
มีการ จับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในครั้งที่สาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะ
ยกตัวอย่าง
ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
รวมด้วยนะ แต่ทีนี้เวลาถ้ามันเป็นคู่ของ นะ ก็อยากจะรู้ พี่ก็ต้องตอบว่าไม่เคยรู้
ค่ะ และขอประชาสัมพันธ์น้องๆเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีเมื่อน้องๆได้พื้นที่ปฏิบัติงานชดใช้ทุนแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดหนังสือส่งตัวผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์กองบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ ได้ ในเวลาในวันที่ยี่สิบ
ในเชิงความเป็นความเป็นจริงว่า
หก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ้าว
นะคะตั้งแต่เวลาสิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ทำไมอย่างนี้แสดงว่าไม่โปร่งใสอย่างนี้
เพื่อนำ ไปรายงานตัวที่ส่วนราชการต้นสังกัดนะคะ และกำหนดให้ไปรายงานตัวเข้าปฏิบัติงานชดใช้ทุนที่ส่วนราชการที่ได้รับการจัดสรรพื้นที่นะคะ ภายในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
แต่เนี้ยเราก็ต้องคิดเผื่อว่าเราอยาก
โดยในประกาศรายชื่อแต่ละรอบนะคะ ก็จะมี ข้อมูลผู้ประสานงานของระดับเขตและระดับจังหวัดนะคะ เพื่อให้น้องๆสามารถดูรายละเอียดของผู้ประสานงานนะคะ
เพราะฉะนั้นการ declare
ที่ ตามคิว
บัตรประชาชนสามตัว
อาร์ Code ที่ได้แนบไว้ในประกาศนะคะเพื่อไป
มันเลยไม่จำเป็นแค่สี่ตัวใครไม่จำเป็นรับผิดก็ได้เพราะว่าไม่ได้เปิดข้างหน้าใช่ไหม
ติดต่อประสานงานในการไปรายงานตัวที่ส่วนราชการนะคะ
หมายถึงว่าเราไม่เปิดแต่ว่าให้เขาร้องขอถ้าเขามี
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เปิดเพราะว่าข้างนอกไม่มีขอดู ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่าดูของของทุกคนอาจารย์อยาก